สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ธนาคารออมสินก้าวสู่ปีที่ 108 ดูแลคนไทยไม่เปลี่ยนแปลง กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทย สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ไปรษณีย์ไทย เครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย
คำว่ามิสแกรนด์เนี่ยมันจะต้องมีพังงา ไอเนี่ยเกิดมายังไงอยากรู้
เออ
มันมาเมื่อเราเปลี่ยนบริบททั้งหมดของนางงาม
อืมอืม
อืม
เราเปลี่ยนเป็นเวทีของคนไทยเพราะเรามีความรู้สึกว่าการที่เราไปซื้อแฟรนไชส์คนเนี่ยลมหายใจมันไม่คล่องตัว
อ่าฮะ อ
อืม
กฎระเบียบมันเยอะนะครับเมื่อเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนเนี่ยเราก็เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นของ
ืม
ครับครับ
เราซะ
เออ
อืม
เราต้องให้ทุกคนเนี่ยรู้จักมิสแกรนด์ให้ได้
อืม
แต่อันนี้จริงเพราะเวทีนางงามเยอะมาก
อืม
แต่เวทีพี่อ่ะ
เยอะ
อืม
มันอยู่หน้าสื่อตลอดแล้วคนจำได้ตลอด
คำคำเดียวแท้ๆเลยที่คนไทยไม่ยอมลืมนางสาวไทยมันกรอบทุกอย่างทุก
อืม
memory ไว้
อืม
แล้วนางสาวไทยยุคก่อนเป็นนางสาวไทยที่ไปทุกงาน
ครับ
เออ
นะเขาจะเตะบอลยังต้องไปเขี่ยบอล
อ่า
เออ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นคนจะจำหมดละทำยังไงดีอะ
อืม อืม
พอเราตั้งแบรนด์ขึ้นมาใหม่ๆปีแรกช้ำใจมากพอพูดถึงนางงามอ๋อจะมาประกวดนางสาวไทยแหละครับโอ้โห
อืม อืมอื
ตายแล้ว
เออ
ม
อันนี้คือโจทย์ละทำยังไงที่เราจะเปลี่ยนความรู้สึกไม่ใช่ว่าคนบอกว่าผงซักฟอกคือแฟบ
ใช
อืม
เราจะทำยังไงอะเราก็ต้องมา
่
อืม
เออ
นั่งคิดขายแฟรนไชส์
อืม
เออ
ถ้าเราเป็นเจ้าของคนเดียวคนก็จะไม่ศึกษาหาความรู้คุณเอาไปจังหวัดไหนจังหวัดละคนจังหวัดละคนเอาไป
อืมอืม
เอาไปเป็นเจ้าของคิดเองเออเองทำเองภายใต้กรอบการเซ็นสัญญาร่วมกันเราจดทะเบียนทุกอย่างเพื่อให้เขารู้สึกว่า
อืม อืม เป็นเจ้าของด้วย
เขาเป็นเจ้าของแล้วเขา
อืมเขาเต็มที่
อื
ต้องต่อสู้แทนเรา
ม
เท่ากับว่าแทนที่ณวัฒน์จะอธิบายคนเดียวตอนนี้มี77คนที่ช่วยอธิบายแทนณวัฒน์
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นในการสร้างแบรนด์เนี่ยบอกเลยนะทุกๆแบรนด์ทุกๆคนวิกฤตทุกวิกฤตมันคือโอกาสปัญหาทุกอย่างมีไว้สำหรับในการแก้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกคนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้
อืม อืม
เออ
ทุกคนสามารถที่จะมีตัวตนได้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้นะ
ค่ะ ทิปถามนิดนึงที่บอกว่าทุกคนเป็นเจ้าของมิสแกรนด์ได้มันคือยังไงอะอย่างทิปสนใจอย่างเงี้ยต้องทำยังไง
อืม
อย่างว่าก็แน่นอนซื้อแฟรนไชส์เราไป
อ่า
เนอะแต่ก็แสดงว่าจังหวัดหนึ่งจะมีคนเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ได้แค่คนเดียวนะของจังหวัดนั้น
Limited Edition หนึ่งคนและคนคนนี้จะต้องมี connection ที่ดีในจังหวัดนั้น
อ่า
อ่า
นะต้องเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดต้องเชิญนายก
ต้องเรียกว่ามี potential มีศักยภาพต้องใช้ตังค์เยอะไหมถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์
ไม่เยอะหรอกครับขึ้นอยู่กับการคำนวณพื้นที่
จังหวัดใหญ่จังหวัดเล็กด้วย
อ่
ต้องครับอย่างเช่นแพ
อ่า
า
งสุดๆเลยการประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร
อืม อ่า
เชียงใหม่นะเจ้า
เอาเดี๋ยวกันนะแสดงว่าที่กรุงเทพก็ไม่ใช่ของพี่
ภูเก็ต ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
การเป็นแฟรนไชส์คุณออกช่องไหนก็ได้นะเราไม่ว่าแต่
อ๋อ
Final Show ถึงเป็นช่องของผม
อ๋อ
เท่านั้นเองคือผมมีหน้าที่ support และจะบอกให้กรุงเทพเนี่ยเขาเก่งมากปัจจุบันเขาเป็นนางงามประกวดประจำเขตทั้งหมด 50 เขต
เออ เออ โอ้
Final Show ขึ้น50 คน
เขาไปปล่อยแฟรนไชส์เขาอีกในเป็น 50เขตเพราะว่านี่คือจังหวัดใหญ่
เอ้า ก็แน่นอนสิครับ รับจากผมไปสมมติพูดตรงๆรับไปทั้งหมดสมมติรับไป 200,000 เขาก็ไปขาย 50 เขต
อืม อืมอืม
50 เขตเขตละ 35,000 เขา
เออ
อืม
ก็ได้ไม่รู้เท่าไหร่
อืม
มันได้เงินกับเป็นล้านกลับมา
อืมอืม
นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วขายสปอนเซอร์อีกเนี่ยมันคือโอกาสเพราะฉะนั้นราคาไม่เท่ากันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เอามาหารเฉลี่ยกันว่า
อืม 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 ได้ด้วยนะ ฮะ
เออ
ให้ทุกจังหวัดไปด้วยกัน
อ่า
และมีตำแหน่งพิเศษคือ Best Director Award 77 คน
หัวแต่ละจังหวัดต้องสำคัญก่อน
77 คน
โอ้โห
เราจะต้องมานอนด้วยกัน อย่างเช่นทุกปีเนี่ยก็จะมา 2 วัน 1 คืน
อ่า
ผมเป็นสปอนเซอร์ให้ทุกอย่างเรียบร้อย ก็คือมีการ
เออ
briefing วิธีการทำธุรกิจทำงาน
อ่า
อาหารการกินทุกอย่างครบ มีการพูดคุยถึงเรื่องเทคนิคในการทำธุรกิจ
อ่า
ผมก็จะสอนว่าอย่าลืมนะ สายสะพายก็ขายได้นะ
อืมอืมอืม
อ่า
สายสะพายสนับสนุนโดยมะม่วงอะไรของคุณนะ
ไทยทิปค่ะ
มะม่วงไทยที
สนับสนุนโดยมะม่วงไทยทิพย์อันเนี้ย10,000
อ่า
อ่
อ่า
15,000 คุณก็
า
เออ
รับมาสิรับสมัครนางงามสัก30 คน
อืม
ต้องมีทุกคนนะ
อ่า
คนละหมื่น 300,000วายตังตังแหละ
อ่าอ่าโอ้โหโอ้ย
โอเคโอเคพูดง่ายๆว่ากระเป๋าคุณก็ไม่ฉีก
เออ
เออ
คนที่มาเขาก็ได้
อืม
สุดยอด
เราก็ได้
สุดยอด
นางงามก็ได้ทำยังไงให้ทั้งหมดได้ด้วยกันมันเป็น circle life
เออ
อ่าอ่า
อ่าแต่นี่นะจะบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมที่จะไปถึงจุดนั้น
อืม
ยังมีอีกอย่างหนึ่งครีมนางงาม
อืม อ๋อ
พักความสนุกกับพี่ณวัฒน์กันก่อนสักครู่ค่ะ ตอนนี้ส่งใจช่วยน้องทิพย์กันก่อน ว่าจะแพ็คของส่งลูกค้าทันหรือเปล่า งานนี้สงสัยต้องพึ่งพี่แจ็คไรเดอร์อีกตามเคย จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันนะคะ กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
โอ้ยจะแพ็คทันไหมเนี่ยจะส่งของทันไหมเนี่ย
พี่ทิพย์ครับมาช่วยแล
โอ้
้
ย
ว
ขอบคุณมากเลยพี่แจ๊คอุตส่าห์มาให้นี่ออเดอร์เยอะมากเลยไงก็เลยจะขอให้มาช่วยแพ็คของแล้วก็ส่งของด้วยเนี่ย้
มามามา โอ
อ่า
ดีดีดีงั้นเดี๋ยวผมรีบช่วยแพ็ครีบช่วยไปส่งดีกว่าครับผม
นะ นี่พี่แจ๊คแล้วถ้าส่งวันนี้พรุ่งนี้ลูกค้าจะได้ของเลยไหมอยากให้ลูกค้าได้ของเร็วๆว่ะ
โอ้ยสบายใจทันแน่นอนแต่ตอนนี้ต้องรีบช่วยกันแพ็คก่อนครับมาเร็วมาเร็ว
อ่า มา
เสร็จเรียบร้อย
เก่งมากเลยพี่แจ๊คว่าแต่ว่าส่งถึงทันพรุ่งนี้แน่ใช่ไหมอะ
ได้แน่นอนครับเพราะว่าส่งผ่าน EMS ก่อน 10 โมงเช้าส่งเช้าได้บ่ายส่งบ่ายได้วันรุ่งขึ้นส่งภาย 1-2 วันทุกพื้นที่ทั่วประเท
สุดยอดเลยอะพี่แจ๊คเอาถ้างั้นก็รีบเอาของไปส่งแล้ว
ศ เป็นไงข้อมูลเป๊ะ
เป๊ะมากขนาดนี้ถามจริงเคยทำงานอยู่ไปรษณีย์มาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เคยครับ2 วันเอ๊ะจะบ้าเหรอ
เอ๊ะ
ฟังพี่ทิพย์มาได้เลยครับอยู่กับพี่ทิพย์เยอะๆรู้ข้อมูลไปรษณีย์ไทยดีกว่าใครในโลกใบนี้แล้วที่สำคัญนะอย่าลืมนะเดี๋ยวไปไปรษณีย์เสร็จนะคะไปกินข้าวขาหมูร้านเดิมด้วยนะ
โอ้ อืม โอ
เมนูของพี่ทิพย์นะผมจำได้นะคากิล้วนไม่เอาเนื้อไข่ไก่4
้
ใบใส่มาเล
เรื่องแบบนี้จำแม่นเลยนะ
ย ใช่ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะครับเพราะเราไม่กินข้าวเรากินไข่แทน
ได้เลย
ส่วนตรงคากิเนี่ยไอ้ที่วุ้นๆใสๆเขาเรียกคอลลาเจน
คอเจล
ใช่กินยังไงก็ไม่อ้วน
ไป ส่งของ